วิธีการแสดงออกเนี่ยคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เราก็บอกไปละบางคนก็เลือกที่จะให้ช่อดอกกุหลาบบางคนให้ตุ๊กตาหมีให้ช็อกโกแลตนะฮะ
ค่ะ อา อา ค่ะ
อีกวิธีการหนึ่งที่เด็กนักเรียนชอบใช้กันก็คือเอาสติกเกอร์รูปหัวใจ
ค่ะ แปะ
มาแปะให้กันและกันนะฮะเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับนอกจากจะแปะเพื่อนนักเรียนด้วยกันแล้วนะฮะก็ยังแปะให้คุณครูด้วย
อา นี
คุณครูแคท่ ดูดิคุณครูแคทเป็นขวัญใจของเด็กนักเรียนนะสุดท้ายเด็กนักเรียนมาแปะคุณครูโอ้ย
แสดงความรัก ค่ะ เต็มตัวไปหมดเลย
ยังกับลูกนิมิต
อา
ดูสิครูแคทนะฮะเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์นะครับดูสิเด็กๆมารุมติดสติกเกอร์รูปหัวใจนะครับ คุณครูแคทหรือว่าครูปัชญาพรนะครับโยควัฒน์ ก็เป็นครูสอนวิทยาศาสตร์อยู่ที่โรงเรียนเทพปัญญาในจังหวัดอุดรธานีนั่นแหละเรียกได้ว่าหนู หนูจะไม่ให้ครูหายใจเลยเหรอเนี่ย
อืม
นะติดเต็มตัวไปหมดเลยทีเดียวครับไม่มีที่ว่างเลยตั้งแต่หัวนะยนเกือบมาจนถึงแบบตรงเท้าของคุณครูเลยนะครับ
ค่ะ
ครูแคทบอกว่าที่
ค่ะ ที่เด็กๆให้ความรักมากขนาดนี้นะคะ
เด็กๆมาติดอ๋อ นี่เหรอนี่คือครูแคทเหรอ
อา
เมื่อกี้ติดจนจำหน้าจำตาไม่ได้เลยนะ
ไม่รู้เลยว่าเป็นใครอะ
จำหน้าจำตาไม่ได้นี่คือคุณครูแคทนะคุณ คุณครูแคทบอกว่าก็ดีใจ
ก็ก็น่าจะถึงค่ะห้าร้อย
ไม่คิดว่าเด็กนักเรียนเนี่ยจะแสดงออกความรักให้กับเรามากขนาดนี้นะครับก็ตื่นเต้นที่เด็กๆให้ความรักครูนะครับส่วนตัวคิดว่าที่เด็กๆมาแปะสติกเกอร์เต็มตัวเราเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าครูเองใจดีกับเด็กนักเรียนก็ได้เด็กๆก็เลยมอบความรักนั้นให้กับครูมานะฮะไปฟังเสียงครูแคทนิดนึง
อืม
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนะคะ ที่เด็กๆให้ความรักมากขนาดนี้นะคะ อาจจะเป็นที่เราใจดีกับเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆก็เลยมอบความรักตัวนั้นกลับคืนมาให้ด้วยค่ะ
ไปถามเด็กๆเลยจริงๆเนี่ยนักข่าวช่องแปดของเรานะก็อยากรู้นี่ พวกน้องๆ ไปติดครูแคทแต่มันเยอะแยะนี่จะแกล้งคุณครูหรือเปล่า
ค่ะ เออ
จะแกล้งหรือเปล่าเนี่ยนะ น้องๆบอกว่าอะไรรู้ป่ะเปล่าหนูชอบติดคุณครูแคทเพราะว่าคุณครูเนี่ยเป็นคนสวยและก็ใจดีมากเลยค่ะ
อา
อืม
นี่ น่ารักดีนะคะ